ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง Pphet คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาซองจินวูได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนแบบ เร็วๆไปเร็วๆไปไปไวๆเลยนะทุกคน ใครอยากรู้ทำยังไง ไปดูเลยดีกว่าครับทุกคนไป ก็อย่างแรกนะทุกคนก็คืออย่างแรกที่เราจะมาหาซองจินวูกันเนาะเราก็มารู้กันก่อนนะว่ามัน หายังไงแล้วก็วิธีการไปมันไปยังไงเนาะทุกคนก็อย่างแรกเลยเนาะทุกคนก็คือซองจินวูเนี่ยครับผมคือเราเนี่ยครับจะหาเจอจาก dungeon เนาะทุกคนซึ่ง dungeon เนี่ยครับผมจะต้องเป็น double dungeon เนาะทุกคนซึ่งการหา double dungeon เนี่ยครับผมนั่นก็คือเราเนี่ยครับก็คือจะต้องลง dungeon นะครับไปเรื่อยๆเนาะทุกคนในแต่ละรอบเนาะทุกคนพอเราลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย double dungeon เนี่ยครับผมนะ ก็คือพอเราเนี่ย เล่นจนสามารถตีบอสตายแล้วปุ๊บเรารอทั้งหมดจนกว่าเลขข้างบนเนี่ยครับจะเป็นเลขสิบวินาทีเนาะทุกคนพอมันถึงเลขสิบวินาทีปุ๊บเนี่ยครับผมนะมันก็จะทำการเปลี่ยนไอ้ด่านที่เราเนี่ยครับเล่นไปแล้วเนาะทุกคนให้กลายเป็นด่านของ double dungeon เนาะทุกคนก็คือเราก็คือต้องเล่นย้อนกลับไปเนาะทุกคนพอเราเล่นย้อนกลับไปปุ๊บเนี่ยครับผมนะเราก็จะเล่นเรื่อยๆเลยครับจนเราเจอประตูเนาะทุกคนพอเราเจอประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ให้เราเนี่ยครับผมทำการกด E ที่ประตูเนาะพอเรากด E เสร็จปุ๊บมันก็ทำการเปิดบอสมาให้เราตีเนาะทุกคนแต่สำหรับคนที่แน่นอนครับว่า ผมเนี่ยมีวิธีให้ที่สำหรับการหา double dungeon ได้ง่ายมากๆเลยเนาะทุกคนโดยการที่เราเนี่ยครับเข้าไปใน Discord ของตัวของ Arise Crossover แล้วทุกคนพอเราเข้าไปเสร็จปุ๊บเรา modify อะไรให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพอเรา modify อะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยครับทำการไปที่ห้องที่มีชื่อว่าเกม dungeon นะทุกคนพอเราไปที่ห้องที่มีชื่อว่าเกม dungeon เสร็จแล้วเนี่ยครับให้เราเนี่ยเนาะไปดูดูแต่ละอย่างนะทุกคนก็อย่างแรกเลยนะทุกคนก็คือเขาเนี่ยครับก็คือจะบอกเกี่ยวกับเรื่องว่าไอ้ dungeon นะครับอยู่ใน map อะไร rank อะไรแล้วเขาก็จะคือส่งภาพมาให้ว่า dungeon เนี่ยครับอยู่ส่วนไหนเนาะทุกคนต่อไปก็คือคำว่า ดี ดี กับ not ไอ้กับ no ดี ดี นะทุกคน no ดี ดี ก็คือ no double dungeon ก็คือในใน dungeon นั้นนะครับมันคือไม่มีซองจินวูเกิดเนาะทุกคนแต่ถ้า ดี ดี ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับก็คือมีซองจินวูนะครับเกิดขึ้นมาใน dungeon นั้นเนาะทุกคนก็ให้เราเล่นตามปกติแล้วก็พอเราจบบอสได้ปุ๊บเรารอรอให้เลขข้างบนเนี่ยครับเป็นสิบวิเสร็จปุ๊บเราก็ย้อนกลับไปทางเดิมทุกคนแล้วเราก็ไปเปิดประตูแล้วก็ไปตีซองจินวูได้เลยเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้จริงๆครับผมผมก็ไม่รู้ผมจะยัดอะไรใส่ไปแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าผมก็ยังแบบว่ายังเป็นมือใหม่อะเนาะทุกคนแต่ผมก็ ไปเร็วมาเร็วดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันก็มีแค่นี้เลยครับวิธีการหาซองจินบูทุกคนก็อยากให้ทุกคนหากันให้ได้นะทุกคนส่วนผมนะครับก็คือหามาแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็ยังสกัดเงาไม่ติดนะทุกคนก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยเนาะทุกคนแล้วก็ทุกคนครับ see you again tomorrow ครับผมผมมาได้มาดูกันนะครับเจอกันครับบาย